แต่ว่าพระแสงอันนี้เนี่ยมันก็มีคำถามว่าการถวายพระแสงนั้นเนี่ย ถวาย ทั้งชุดของมันคือรวมถึงฝักด้วย
ครับ
หรือมีการถอดพระแสงออกจากฝักแล้วถวายแต่ตัวพระแสง และถ้าถอดออกจากฝักตัวฝักนั้นเอาไปไว้ที่ไหนอย่างไรทีนี้ พระแสงเนี่ยเกิดมีใครอยากมาชมเนี่ยตอนนี้ยังชมได้ไหมครับพระอาจารย์
และตอนนี้ทางวัดเก็บรักษาไว้แล้ว
เก็บรักษาไว้
ก็กลัวจะหายไปเหมือนในอดีต
อ๋อเหมือนในอดีตในวงเล็บว่าถ้าในอดีตเคยมีเหตุการณ์นี้แล้วมันหายไป
เจริญพร
อันนี้ก็เป็นเรื่องราวของวังหน้ากรมราชวังบวรมหาสุรสิงหนาถ
ครับ
วังหน้าพระองค์ที่หนึ่งของกรุงรัตนโกสินทร์นะฮะ ประวัติศาสตร์ที่ทรงคุณค่าคือเรื่องราวของผู้คนและสถานที่ ที่ผูกพันกันและกันผ่านกาลเวลายิ่งนาน ยิ่งประทับใจ
เวลาพิสูจน์ทุกสิ่ง 6 ทศวรรษซีคอน
คือก็อย่างที่ผมไปค้นคว้ามาเพิ่มเติมอย่างในพระนิพนธ์ของพระองค์เจ้าหญิงกัมโพฉัตร
อ่าฮะ
ที่ท่านนิพนธ์เรื่องนิพพานวังหน้า
ครับ
ซึ่งก็เป็นถือว่าเป็นหลักฐานชั้นต้นก็มีการอธิบายไว้ในแบบเดียวกันกับที่พูดไว้ในของกรมพระยาดำรงก็แบบเดียวกันพูดถึงเหตุการณ์ฉากตอนที่ท่านมา
ครับ
เกิดอาการ พระประชวรกำเริบแล้วก็จะใช้พระแสงเนี่ยปลิดชีพพระองค์เองนะครับจากความทรมานจากโรคภัยก็จะพูดถึงเพียงแค่เท่านี้เช่นเดียวกันก็ไม่ได้มีการกล่าวถึงในเวลาต่อมาว่าสุดท้ายนั้นพระแสงดาบนั้นถูกนำไป
อ่า อ่า
ทำอะไรก็ไม่ได้มีการขยายความต่อ
อืม
อันนี้ก็เลยกลายเป็นสิ่งที่น่าสงสัยในการสืบค้นต่อไปว่า
ก็เหมือนกับว่าในเอกสารที่เก่าที่สุดเนี่ยอย่างน้อย
ครับ ครับ
2-3 ฉบับที่เราพูดถึงเนี่ยนะฮะไม่ว่าจะเป็นพระราชพงศาวดารตำนานวังหน้าหรือนิพพานวังหน้าเนี่ยนะฮะ
ครับ ครับ ครับ
เรื่องราวของพระแสงของวังหน้าก็จบลงเพียงเท่านี้
ครับ
ไม่ได้มีคือหายไปจากหน้าประวัติศาสตร์ นะฮะในที่สุดก็หาย
จริงๆข้อนี้ต้องขอบคุณอาจารย์เดวิดนะเพราะถือว่าน่าจะเป็นคนแรกที่มีการแย้งข้อมูลในส่วนของที่เป็นกระแสในก่อนหน้านี้ออกมาว่ามีการนำพระแสงราวเทียนใดๆต่างๆก็แล้วแต่เนี่ยคือคนอ่านผมเชื่อว่าหลายคนก็คงจะเกิดปริศนาเดียวกันว่าเอ๊ะใช่เหรอพิสูจน์แบบไหนอย่างไรอาจารย์เดวิดเป็นคนแรกที่ผมดูในผ่านสื่อออนไลน์ทั้งหลายเนี่ยอาจารย์พูดคนแรกเลยว่าเอ๊ะมันมีส่วนที่น่าสงสัยแล้วก็มีการพูดถึงเรื่องของภาพถ่ายเก่า
อืม
ในวัดเนี่ยตอนที่ในช่วงสมัยรัชกาลที่7
ครับ
ในส่วนของในบริเวณพระอุโบสถก็เราก็เกิดการตามหากันแล้วก็พบว่าหลายๆคนก็เอามาเทียบเคียงกับตอนที่งานสมโภชวัดในสมัยรัชกาลที่7ใช่ไหมครับที่เป็นภาพเก่าแล้วมีบางท่านก็มีการลงสีเพิ่มเติมด้วยซ้ำว่าในส่วนของพระแสง
ทำให้ภาพชัดเจนขึ้น
ราวเทียนเนี่ยภาพทำให้ภาพชัดเจนขึ้นก็พบว่ามันก็ไม่พบจริงๆในส่วนของพระแสงราวเทียนที่มีประเด็นอยู่ในสังคมในตอนนี้ครับ
ซึ่งเรื่องนี้ก็ยังเราใช้คำว่าเป็นปมปริศนาที่ยังต้องสืบค้นกันต่อนะฮะ
ครับ ครับซึ่งอาจจะมีจริงก็ได้อย่างเรายังเชียร์กันว่าอยากให้เป็นจริงนะ <laughs> อยากให้มันมีหลักฐานบอกว่ามันจริงนะมันน่าจะเป็นอะไรที่
มันเป็นเรื่องน่าตื่นเต้นนะฮะในแง่ของวงวิชาการประวัติศาสตร์แต่เนื่องจาก
ครับครับ ครับ
หลักฐานที่จับต้องได้จริงๆนะขณะนี้เนี่ย ในชั้นหลักฐานที่ปรากฏแล้วกันนะครับ
ครับ
ว่าในรูปถ่ายอยู่ 2-3 รูปเนี่ยนะฮะ
ครับ
เราก็ไม่เห็นนะครับในเอกสารเก่าเราก็ไม่พบ
ครับ
นะฮะ ตอนนี้ก็เลยยังต้องสืบค้นกันต่อนะฮะเราสรุปในเบื้องต้นแบบนี้แล้วกัน
ครับ
พระอาจารย์มีอะไรอยากจะเพิ่มเติมในประเด็นนี้ไหมฮะ ในฐานะของผู้ที่อยู่ในวัด
ก็อยากให้ผู้ที่มีความรู้ด้านประวัติศาสตร์เนาะ มีข้อมูลที่พอจะนำมาพิสูจน์ได้ ก็อยากให้หาความข้อเท็จจริงให้เป็นที่ประจักษ์ก็จะเป็นสิ่งที่ดี จะได้ให้ความรู้กับผู้ชมทางบ้านได้ด้วย
ครับผมอันนี้อาจจะอธิบายเพิ่มเล็กน้อยนะฮะว่าในแง่ของการทำงานตามระเบียบวิธีทางประวัติศาสตร์ละกันเนี่ยนะฮะ มันต้องมี ตั้งต้นให้ได้ก่อนนะฮะเป็นลำดับเนี่ยนะฮะตั้งต้นให้ได้ก่อนว่าเหตุการณ์การถวายพระแสง แล้วในที่สุดกลายมาเป็นราวเทียนถวายเป็นพุทธบูชาหน้าองค์พระประธานเนี่ย มันเกิดขึ้นจริงหรือไม่ก่อนนะฮะพอเราตั้งหลักตรงนี้ได้สมมุติว่าเกิดขึ้นจริงเนี่ย
ครับ
มันก็นำไปสู่ลำดับต่อไปว่าโอเคหลังจากถวายแล้วเนี่ย พระแสงองค์นั้นเนี่ยเป็นพระแสงที่เป็นของไทยของญี่ปุ่นหรือเป็นพระแสงจากที่ใด
ครับ
ใช่พระแสงประจำพระวรกายของท่านหรือไม่ท่านใช้พระแสงองค์นี้มายาวนานแค่ไหนซึ่ง คำถามที่ผมถามมาทั้งหมดเนี่ยเรายังไม่เจอหลักฐานใดๆหรือบันทึกใดๆนอกจากคำบอกเล่า
ครับ
ปากต่อปากซึ่งคำบอกเล่าปากต่อปากเนี่ยในทางวิชาการประวัติศาสตร์เนี่ยเราไม่สามารถนำมาเป็นหลักฐานอะไรได้เพราะว่า มันคล้ายๆกับ เวลาศาลท่านพิจารณาคดีนั่นแหละนะฮะพยานเนี่ยก็สามารถที่จะให้ปากคำไปได้สารพัด ในที่สุดก็ต้องไปจบลง ในส่วนที่เราอาจจะใช้คำว่านิติวิทยาศาสตร์หรือในทางประวัติศาสตร์เราก็อาจจะใช้ว่ามันต้องมีหลักฐานบางอย่างที่พอจะยืนยันหรือรับรอง การเกิดขึ้นของเหตุการณ์ นะฮะซึ่งจนปัจจุบันเนี่ย ในแง่ของวิชาประวัติศาสตร์เราเนี่ย เรายังไม่พบณขณะที่เรานั่งคุยกันอยู่ตรงนี้เนี่ยเรายังไม่พบ แต่ตอนออกอากาศออนไลน์ไปแล้วเนี่ยอาจจะพบแล้วก็ได้นะฮะอันนั้นก็จะต้องมาพิจารณากันใหม่ นะครับ ทีนี้ผมว่ามันมีมุมที่น่าสนใจอีกอย่างหนึ่งก็คือ มีคนตั้งคำถามมาว่า ปกติการถวายพระแสงหรือการถวายสิ่งใดสิ่งหนึ่งเป็นพุทธบูชาเนี่ยซึ่งมันก็เกิดขึ้นมากมายเราได้เคยเล่าไปแล้วด้วยซ้ำว่ารัชกาลที่ 6 ท่านก็ถวายพระพุทธรูปรวมถึงเชิงเทียนใช่ไหมฮะให้กับวัดนะครับโอเคของวัดมหาธาตุก็อันตรธานไปละไม่รู้ก็ยังตามสืบไม่เจอนะฮะหรือแม้กระทั่งการถวายของให้แก่วัดอย่างวังหน้าเนี่ย ถ้าเป็นบันทึกของกรมดำรงเนี่ยก็จะพูดถึงพระแท่นบรรทมพูดถึงช้างพูดถึงม้านะครับที่
ซึ่งอันนี้ค่อนข้างชัดเจน
อันนี้ก็ยังมีวัตถุปรากฏให้เราเห็นอยู่นะครับแล้วก็มีอยู่ในบันทึกนะครับ
ครับ
หรือแม้กระทั่งของรายการอื่นๆนะฮะคือซึ่งอันนี้มันมีการจดบันทึกชัดเจนนะครับ แต่ว่าพระแสงอันนี้เนี่ยมันก็มีคำถามว่าการถวายพระแสงนั้นเนี่ย ถวาย ทั้งชุดของมันคือรวมถึงฝักด้วย
ครับ
หรือมีการถอดพระแสงออกจากฝักแล้วถวายแต่ตัวพระแสง และถ้าถอดออกจากฝักตัวฝักนั้นเอาไปไว้ที่ไหนอย่างไรซึ่งอันนี้ก็ยังเป็นปริศนาที่จะต้องตามกันต่ออีกนะฮะ
ครับ
แต่ในที่สุดก็ต้องย้อนกลับมาว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นจริงหรือไม่อย่างไร ถ้าเกิดขึ้นจริงมันก็จะนำไปสู่อีกทิศทางหนึ่ง
ครับ
แต่ถ้ามันไม่เกิดขึ้นจริงทั้งหมดมันก็จบลงตรงนี้
ครับ
ครับผม
ดังนั้นก็ สรุปกันได้ง่ายๆในเบื้องต้นณขณะนี้ว่าผมก็มองว่ามันก็เป็นเรื่องของความเชื่อเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยความเชื่อความศรัทธาบวกกับ สิ่งที่มันเกิดขึ้นซึ่งสิ่งเหล่านี้มันเป็นสิ่งที่ผมว่ามองว่าปกติมากในสังคมที่มันเกิดขึ้นที่ไม่ใช่ครั้งแรกของประวัติศาสตร์โลกนะกับแนวทางลักษณะแบบนี้แต่ผมก็บอกว่าก็แล้วแต่คนจะเลือกจะพิจารณาก็แล้วกัน
ปกติฮะ ถ้าตอบแบบวิชาประวัติศาสตร์แล้วก็ตอบว่ายังไม่มีข้อยุติ
ครับ
ยังไม่มีข้อยุติก็แปลว่ายังคงต้องหาคำตอบกันต่อไปนะครับทีนี้
ครับ
พระแสงเนี่ยเกิดมีใครอยากมาชมเนี่ยตอนนี้ยังชมได้ไหมครับพระอาจารย์
แล้วตอนนี้ทางวัดเก็บรักษาไว้แล้ว
เก็บรักษาไว้นะ
ก็กลัวจะหายไปเหมือนในอดีต
ครับ
อ๋อเหมือนในอดีตในวงเล็บว่าถ้าในอดีตเคยมีเหตุการณ์นี้แล้วมันหายไป
เจริญพร
อันนี้ก็เป็นเรื่องราวของวังหน้ากรมราชวังบวรมหาสุรสิงหนาถ
ครับ
วังหน้าพระองค์ที่หนึ่งของกรุงรัตนโกสินทร์นะฮะ ผมเพิ่มเติมชื่อเดิมท่านก็คือบุญมา
ครับ
ส่วนรัชกาลที่หนึ่งซึ่งเป็น พี่ชายของท่านละกันเนี่ยนะครับเป็นพระเชษฐาของท่านเนี่ยก็ชื่อทองด้วง
ครับ
ส่วนพระราชบิดาซึ่งพระอาจารย์ก็ได้เล่าว่าอาจจะมีพระอัฐของพระราชบิดาท่านเนี่ยบรรจุอยู่ในพระสถูปของวัดอันนั้นก็ชื่อตัวว่า
ท่านทองดี
ทองดี
ครับ
นะฮะใครเคยดูตอนที่เราพาไปอยุธยานะครับไปที่วัดสุวรรณดารารามอันนั้นก็เป็นวัดที่เกี่ยวข้องกับเรื่องราวของพระราชบิดาของรัชกาลที่1และวังหน้านะครับ แล้วก็มีเรื่องราวที่น่าสนใจเยอะเลยนะครับ ในวัดมหาธาตุยังมีอะไรที่น่าชมอีกไหมฮะ
ในบริเวณด้านนี้มีพระบวรราชานุสาวรีย์ทีนี้ถัดไปด้านหลังเนี่ยเป็นวิหารโพลังกา มีสถานที่สำคัญอยู่สองสิ่งคือตัววิหารคือเป็นที่ประทับของ พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวเมื่อทรงผนวด แล้วก็ต้นพระศรีมหาโพธิ์จากประเทศศรีลังกาเจริญพร
งั้นเดี๋ยวเราไปชมกันนะครับ ตอนนี้เรายืนอยู่ข้างๆอาคาร หลังหนึ่งในวัดนะครับที่เรียกว่าพระวิหารน้อยนะครับซึ่งก็เป็นอาคารที่มีความสำคัญในประวัติศาสตร์ของวัดมหาธาตุเหมือนกันเป็นยังไงบ้างครับพระอาจารย์
สถานที่แห่งนี้พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 4 ของเราเนี่ย ทรงโปรดเกล้าให้สร้างขึ้นเป็นเสมือนอนุสรณ์สถานว่าพระองค์เคยประทับอยู่เมื่อขณะทรงผนวด
ครับ
เราจะสังเกตเห็น พระราชลัญจกรของพระองค์อยู่ที่หน้าบันเป็นรูปมงกุฎ แต่สถานนี้ถ้าว่าถึงแล้วเนี่ย เชื้อพระวงศ์หลายพระองค์นะที่ ออกผนวดแล้วก็ทรงประทับที่นี่อย่างน้อยที่สุดก็จะมี3พระองค์ก็คือ สมเด็จพระบวรราชเจ้ามหาสุรสิงหนาถ ทรงบวช7ราตรีก็ประทับอยู่ในบริเวณนี้ 2สมเด็จพระบวรราชเจ้า มหาเสนานุรักษ์ในรัชกาลที่2ท่านก็ออกผนวดก็ประทับอยู่บริเวณนี้ แล้วก็รัชกาลที่4
ตอนที่ท่านผนวดนะครับในช่วงตั้งแต่ปลายรัชกาลที่2มาตลอดรัชกาลที่3
เจริญพร ด้านในก็จะมีโบราณวัตถุที่สำคัญก็คือพระนาค
พระนาค
เจริญพรซึ่งเป็นพระที่ กรมพระยาดำรงราชานุภาพเนี่ย ท่านอัญเชิญมาจากพระราชวังจันทร์เกษม ซึ่งประดิษฐ์อยุธยาที่บอกว่าประดิษฐานอยู่ที่หอพระนาคซึ่งเป็นหอที่ พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวเนี่ยท่านไปสวดมนต์ไหว้พระในหอนั้น
คือพระนาคในที่นี้ก็คือเป็นพระพุทธรูปที่ทำจากโลหะที่เรียกว่านาคถูกต้องนะครับ
เท่าที่อาตมาอ่านนะก็คือที่ศึกษามาคือประดิษฐานอยู่ในหอพระนาค ก็เลยเรียกว่า
แต่วัสดุอาจจะเรียกอาจจะเป็นโลหะสักอย่างหนึ่งนะครับ
อาจจะ
ก็คือพระราชวังจันทร์เกษมเนี่ยหรือวังหน้าสมัยอยุธยาเนี่ยเริ่มต้นขึ้นในสมัยสมเด็จพระนเรศ
ครับ
นะฮะเมื่อครั้งที่ท่านยังเป็นวังหน้าอยู่นะครับแล้วภายหลังมาเนี่ยรัชกาลที่ 4 ท่านก็เสด็จไป ให้บูรณะ ซ่อมแซมแล้วก็สร้างพระที่นั่ง
ครับ
ตำหนักต่างๆขึ้นมาและท่านก็เสด็จไปประทับอยู่ที่นี่ในช่วงระยะเวลาหนึ่งนะครับ แล้วก็อย่างที่บอกว่ามีสร้างหอพระนาคขึ้นมาแล้วก็มีพระพุทธรูปองค์หนึ่งก็คือองค์ที่อยู่ในพระวิหารน้อยแห่งนี้นะครับ
ตามประวัติคือรัชกาลที่ 4 ท่านอัญเชิญมาจาก มาสุโขทัยอะไร มาประดิษฐานไว้ที่หอพระนาคที่พระราชวังจันทร์เกษม
พระเจ้า ครับ แล้วก็พอตอนหลังกรมพระยาดำรงท่านก็อัญเชิญ ต่อมาประดิษฐานไว้ที่นี่
คราวนั้นสมเด็จพระวรรณรัตน์เฮงท่านบูรณปฏิสังขรณ์บริเวณนี้แต่ยังขาดพระประธานที่จะเป็นประธานหลักของวิหารน้อยนี้ ประจวบเหมาะกับว่าวังจันทร์เกษมตอนนั้นก็น่าจะทิ้งร้างพอสมควร พระยาโบราณราชธานีใช่ไหมท่านก็เลยเอาไปเก็บไว้ที่บ้านท่านก่อน ทีนี้กรมพระยาดำรงท่านรู้ว่าที่นี่ปฏิสังขรณ์และที่นู่นก็ ชำรุดทรุดโทรมก็ประจวบเหมาะพอดีก็เลยเอามาประดิษฐานไว้ที่ วิหารน้อยที่วัดมหาธาตุแห่งนี้
ซึ่งก็เป็นพระพุทธรูปที่สันนิษฐานว่ารัชกาลที่ 4 ท่านอัญเชิญมา จาก เมืองเหนือ ที่ใดที่หนึ่ง แล้วก็มาไว้ที่วังหน้าวังจันทร์เกษมจากนั้นเนี่ยกรมดำรงท่านก็อัญเชิญต่อมาไว้ที่นี่ นี่ก็เป็นลำดับของประวัติของพระพุทธรูปองค์นี้นะฮะ นี่ด้านหลังพระวิหารน้อยเนี่ยก็มีต้นไม้สำคัญมากๆต้นหนึ่งของกรุงรัตนโกสินทร์เลยก็ว่าได้ก็คือต้นพระศรีมหาโพธิ์ พระอาจารย์เรียนนิมนต์ครับ
ตามประวัติของต้นพระศรีมหาโพธิ์ต้นนี้ ก็ ในสมัยรัชกาลที่2สมเด็จพระเลิศหล้านภาลัย ก็ส่งสมณทูตไป ที่ศรีลังกา
ศรีลังกา
พอสมณทูตกลับมาก็เชิญหน่อ ต้นพระศรีมหาโพธิ์มา อาจจะหลายต้นแต่พอมาถึง กรุงรัตนโกสินทร์เนี่ยเหลืออยู่3หน่อ ต้นแรกก็ให้ปลูกไว้ที่ วัดมหาธาตุแห่งนี้ และอีก2ต้นก็ให้ปลูกไว้ที่วัดสะเกษ1วัดสุทัศน์อีก1
อ๋อทั้ง3ต้นก็ยังอยู่ครบ นะก็แสดงว่า ช่วงที่เอามาปลูกเนี่ยนับถึงปัจจุบันก็มากกว่า200ปี มากกว่า200ปีนะฮะอยู่ในช่วงรัชกาลที่2นะฮะก็ถือเป็นต้นไม้เก่าแก่ที่สุดต้นหนึ่งที่ยังอยู่ในกรุงเทพว่าง่ายๆนะถ้าเราจะดูเรียกว่าเป็นระดับบรรพบุรุษของต้นไม้มากมายนะฮะ แล้วก็เป็นต้นที่มีความสำคัญ พระศรีมหาโพธิ์ต้นเดิมที่ลังกานั้นก็เอาหน่อมาจากที่อินเดียด้วยหรือเปล่าฮะ
จากพุทธคยา
จากพุทธคยาสืบทอดกันมาเป็นลำดับชั้นไปนะฮะ
ว่ากล่าวกันว่าอย่างนั้นว่าเป็น ต้นพระศรีมหาโพธิ์ต้นแรกที่นำมาจากประเทศศรีลังกาที่มาปลูกในประเทศไทย
ซึ่งก็หมายความว่าต้นเดิมที่ ศรีลังกานั้นน่ะก็สืบทอดต่อมาจาก
พุทธคยา
ที่พุทธคยาอีกทีหนึ่ง เรียกว่าถ้าสืบชั้นบรรพบุรุษของต้นนี้ อาจจะไปถึงในยุคพุทธประวัติเลย
อาจจะเป็นไปได้
มีความเป็นไปได้นะฮะอันนี้ก็เป็นอีกสิ่งหนึ่งที่น่าสนใจในวัดมหาธาตุซึ่งหลายคนก็อาจจะเดินผ่านไปผ่านมาโดยไม่ทันสังเกตครับ ผมกับอาจารย์เส่งนิรุตโลหะรังสีก็ขอขอบคุณคุณผู้ชมนะครับที่ได้ติดตามรายการสองคน สองประวัติศาสตร์มาโดยตลอดนะครับ
ถ้ายังไงก็ตามนะครับ ฝากกดแจ้งเตือนกดกระดิ่ง กดติดตามกด subscribe นะครับ ให้เป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับ
ครับเราสองคนจะได้มีเรี่ยวแรงที่จะทำรายการดีๆอย่างนี้นำเสนอกับทุกท่านต่อไปครับ